มีโวยผู้ตัดสิน เอาละครับกลับมาที่สนามกีฬากลางจังหวัดอุตรดิตถ์ครับ เอาละฮะ สกอร์สเกอร์อาจจะไม่ขึ้นแต่ดูในเกมไปก่อนครับโอ้โหรอบนี้ต้องขออภัยจริงๆครับเนื่องจากระบบโน้ตบุ๊กนี่มีปัญหาด้วยครับ เป็นบอลของเขลางครับ พรเทพ ให้มาทางขวาครับโอ้เกี่ยวได้ครับ อานนท์จะลุยตรงนี้โอ้ฝากอืมเอาบอลยังทะลักมาเข้าทางอยู่โอ้จะให้ทีนึงก็ไม่ได้ครับ มีการเปลี่ยนตัวเหมือนกันครับ เขลางเนี่ยส่งหมายเลขสิบลงไปครับ บุญเกิดครับ โอติโมที่มาโดนชะลอเกมมิผู้สินไม่ว่าอะไรครับ ฮะ ออกเป็นบาโลเตลลี่นะขอไปมาดูฝั่งขวาครับ เขลางพยายามครองบอลมีบาโลเตลลี่ลงมาช่วยครับ พาบอลขึ้นมาโอ้โดนลุมสองสามคนโอ้ยังให้เข้ากลางฝากกลางมาได้ครับไกรสอน ให้มาทางขวาโอ้มีพื้นที่แล้วครับสลันเลี้ยงจี้เข้าในมาเข้าขวาล็อกตัดเข้าซ้ายโอ้โห จังหวะสกัดนี่โอ้โหบอลมันเกือบจะตรงกรอบเหมือนกันครับแม่ เป็นลูกเตะมุมของ อุตรดิตถ์ครับ โอ้มีบาดเจ็บครับมีเพื่อนของเขลางบาดเจ็บครับ โอ้นี่ขออภัยจริงๆ อืมจังหวะสกัดเมื่อสักครู่นี้เกือบจะเป็นประตูเหมือนกันครับ สามศูนย์อยู่ครับตอนนี้สามศูนย์อยู่ครับ เขลางยูไนเต็ดยังนำอยู่สามประตูต่อศูนย์ครับ ช่วงเวลาที่หายไปยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับยังเท่าเดิมอยู่ฮะ เป็นหมายเลขยี่สิบครับ ทรงพล ธงทองครับมาช่วยสกัดจังหวะสุดท้ายไว้ได้ครับ มาดูลูกเตะมุมครับ สลานเปิดเข้ามาเสาแรกโอ้โหบิดสกิดนิดนึงยังไม่ได้ครับ บอลอยู่ที่บาโลเตลลี่ครับ ย้อนกลับมา โอ้ ยังได้ครับไกรสอนให้มาทางขวาครับบาโลเตลลี่เปิดด้วยซ้ายโค้งๆเข้ามาโอ้เกี่ยวได้อือเล่นต่อไม่ได้ครับ เกมสวนของเขลางครับฝากเข้ากลางมาวิสิตดอนอาจวางยาวขึ้นมาครับ ข้างหลังนี่เป็นทศพรครับลงมาใหม่ครับ คืนให้กับวีรพงษ์หลาบขาวครับ สกอร์ยังสามประตูต่อศูนย์อยู่ครับเป็น อุตรดิตถ์ครับตามหลังอยู่สาม ศูนย์ต่อสามครับ ลุสลานไซโก้ครับ ให้ฝากเข้ากลางมาสลันกระดกต่อมาให้กับไกรสอนครับ บอลอยู่ที่พลกรโอ้เติมขึ้นมาหมดแล้วครับแล้วพลิกตรงนี้สวยครับสลันเข้าขวาซัดตรงนี้โอ้โห บอลมันก็เหยียดเสาออกไปอีกครับโอ้โหลูกยิงของสลันศรีเดชครับ โอ้โห
ทีพีเอฟ Uttaradit เอฟซีขอเปลี่ยนตัวผู้เล่น
อุตรดิตถ์เป็นตัวผู้เล่นครับ
นำผู้เล่นหมายเลข สามสิบสอง สลันศรีเดชออก และนำผู้เล่นหมายเลข สิบเอ็ด สลัน โชติโชติทุมลงเล่นแทน
โอ้เราสลันครับสลันศรีเดชถูกเป็นตัวออกครับ
และนำผู้เล่นหมายเลข สิบ
ส่งหมายเลขสิบเอ็ดครับ
ชยาวุธพุทธาออก
สลัน
และนำผู้เล่นหมายเลข
โชติทุมลงเล่นแทนครับ
ยี่สิบสาม คริสต์มาสสมเป็นลงเล่นแทน
อีกคนที่ถูกส่งลงไปก็เป็นคริสต์มาสสมเป็นครับ
เขลางค์ยูไนเต็ดขอเปลี่ยนตัวผู้เล่น นำผู้เล่นหมายเลข ยี่สิบ ทรงพลธงทองออก และนำผู้เล่นหมายเลข สาม ชนะพงษ์ชนะพงษ์เฟยตาลงเล่นแทน
ลุสลานไซโก้ครับ ปาโลเตลลี่ โอ้จะวางออกทางขวา ไม่ได้แล้วครับ เกมของเขลางครับ ย้อนกลับมา ชยานนท์ พาบอลขึ้นมาครับ กระชากมาทางขวาแทงต่อมาอืมอานนท์ล้ำหน้าไปก่อนครับ อันนี้ดูกันแบบเร็วๆไปก่อนนะครับกราฟงกราฟิกวันนี้นี่ โอ้ไม่ได้แล้วครับ เนื่องจากระบบมีปัญหาครับต้องขออภัยจริงๆครับจะพยายามจะไม่ให้เกิดขึ้น แบบนี้อีกแน่นอนครับ กุลวัฒน์ครับ ให้มาที่พานุพันธ์ จ่ายอุโดนแซะตรงนี้ผู้ตัดสินให้เป็นฟรีคิกครับสลันทัดเที่ยงครับลงใหม่ๆครับโดนน้ำฟาวครับ พลกร ให้ย้อนหลังไปหน่อยแต่ยังตามมาได้ครับ เกมของอุตรดิตถ์ครับเปิดมาโอ้ลุซานมงตรงนี้โอ้บอลก็ลึกไปเข้ามือของ ณัฐพลเลยครับ เปิดบอลยาวมาโอ้โหเกมสวนกลับของ เขลางน่ากลัวจริงครับบุญเกิดเก็บบอลได้ครับ ขึงซ้ายขึงขวาอยู่ อย่างครองบอลได้อยู่ครับ เกมนำค่อนข้างห่างแล้วครับ โอ้พลิกสวยครับบุญเกิดสับหลอกอีกหนึ่งที อย่างครองบอลได้อยู่โดนลุมอยู่สามคนบุญเกิดพลิกออกทางนอกแล้วมาสุดเส้นโดนสกัดไปครับ บอลสุดท้ายผู้ตัดสินให้เป็นลูกเตะมุมครับ บุญเกิดครับ จะเปิดลูกเตะมุม เป็นสั้นๆครับ เอ้าเปิดมาติดครับตรงนี้อุตรดิตถ์สลัน โอ้ไป ทำบอลเสียไปครับ บุญเกิดครองบอลอยู่ที่มุมครับมีลุสลานช่วยแย่งอยู่โอ้บุญเกิดยังครองบอลได้ครับ โอ้นี่ นาทีที่เจ็ดสิบกว่าครับยังดึงเล่นกับเวลาแล้วครับบุญเกิดเอ้าบอลมาทะลักเข้าทางนี้ยังช่วยเคลียร์ทิ้งไปได้ได้ไปลูกเตะมุม อีกครั้งหนึ่งครับ เขลาง โอ้เขี้ยวจริงๆครับ เวลานี้ยังเหลือค่อนข้างเยอะครับโอ้โหนี่ไปเล่นที่มุมธงแล้วครับบุญเกิด เมทัศน์ครับจะเปิดลูกเตะมุมลูกนี้เข้าไป โอ้มีผู้เล่นของอุตรดิตถ์บาดเจ็บอยู่ครับ ก็ไม่มีอะไรครับเป็นลูกเตะมุมครับ เมทัศน์เปิดหยอดเข้ามาโดนกุลวัฒน์ขวิดทิ้งออกไปครับจังหวะสองเก็บได้วีสิตอนอาจซัดบอลพุ่งๆมาผ่านหน้าประตูออกไปครับ กุลวัฒน์โอ้ต้องระวังครับ วีรพล ต้องเคลียร์ทิ้งก่อนครับวีรพงษ์หลับขาว จังหวะนี้ทำลั่นออกไปเองเป็นบอลทุ่มของอุตรดิตถ์ครับ สลัน กลับมาที่สลันครับคืนกลับมาลุสลาน จ่ายยัดเข้ากลางมาครับ ทศพรวางทะแยงออกมาทางฝั่งซ้ายแม่นครับสวยด้วยครับ คริสต์มาสคืนกลับมาที่ พลธกรจ่ายเข้ากลางมาครับ ทศพร โอ้แน่นไม่หมดแล้วครับตรงกลางดูว่าจะเจาะยังไงครับ พานุพันธ์ให้โอ้จะพลิกตรงนี้ ไม่ได้แล้วครับ เขลางก็ช่วยแย่งแล้วบอลสุดท้ายเนี่ย ไปโดนโคเขลางออกครับเป็นบอลทุ่มของ อุตรดิตถ์ครับ พานุพันธ์ ให้มาที่ สลันครับคืนกลับมาที่ ทศพร โอ้ลงไปคมโซนตั้งรับกันหมดแล้วครับเขลางยูไนเต็ดครับ ทำให้อุตรดิตถ์เนี่ยเจาะได้ยากขึ้นครับ ลุสลานพาบอลขึ้นมาว่าโรเตอรี่สับอยู่แตะออกทางนอก ยังได้ครับโรเตอรี่เข้าซ้าย ออกมาทางฝั่งซ้ายครับคริสต์มาสเข้ากลางมาที่บาโรเตอรี่ แทงต่อมาโอ้ลึกไปหน่อยครับ สไลด์ตรงนี้ยัง เป็นบอลทุ่มของเขลางครับ สกอร์เนี่ยเขลางยูไนเต็ดยังนำอยู่ สามประตูต่อศูนย์ครับ ชยานนท์ครับ ทุ่มมาโดนกุลวัฒน์ โขกทิ้งออกไปครับ
สำหรับยอดผู้เข้าชมวันนี้ สามร้อยสามสิบห้า ท่าน ยอดจำหน่ายตั๋ว หนึ่งหมื่นหกพันสี่ร้อย บาท และยอดจำหน่ายเสื้อ และของที่ระลึก เก้าพันสามร้อยบาทครับ
โอ้ชิงเหลี่ยมตรงนี้มีล้มลงไปผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรครับ เขลางได้ โอ้ตรงนี้ไม่ล้ำหน้าครับแต่ยังมีวีรพงศ์ออกมาอ่านไว้แล้วก็เคลียร์บอลทิ้งออกมาครับ เขลางเก็บบอลได้อีกครั้งหนึ่งครับชยานนท์ให้ออกมาทางขวาครับ วีรพัฒน์ไปดึงนิดนึงโดนมาแซะ ภูริวัฒน์แล้วครับมาช่วย แย่งตรงนี้ก็เสียบอลไปอีกครับ เกมของอุตรดิตถ์เนี่ยโอ้โหเดินเกมของตัวเองไม่ได้เลยครับ <coughs> ให้เข้ากลางมา ชยานนท์ครับแทงมาโอ้จะเล่นเร็วไปตรงนี้ก็ ไม่แม่นยำครับ เมทัศน์ครับเบิ้ลบอลออกไป บอลทุ่มมาแล้วครับภูริวัฒน์พาเลาะริมเส้นมาอุ้มจะลุยสองไม่ได้ครับผู้ตัดสินบอกว่าบอลมันออกไปก่อนแล้วด้วยครับบอลทุ่มของเขลางยูไนเต็ดครับ ลุสลานพลิก ให้ออกมาทางซ้ายครับ คริสต์มาส แทงมาให้บาโลเตอรี่ลูกพลิกสวยครับแล้วไหลต่อมาทศพรซัดด้วยขวาติดบล็อกอยู่ครับ จังหวะสองเก็บได้ทศพร เปลี่ยนออกมาทางขวาโอ้ย้อนหลังเพื่อนไปหน่อยสลันยังตามไม่ได้คืนให้กับพานุพันธ์แทงต่อมาสลันโอ้โห บอลมันออกไปแล้วครับแม่ พานุพันธ์ให้นี่สลันอยู่ตัวนี่อยู่นอกเส้นแล้วครับ ทำให้ไม่ได้พร้อมเล่นครับตรงนี้ บอลทุ่มของเขลางยูไนเต็ดครับ โอ้จะพลิก ไม่ได้แล้วครับบอลทุ่มของ Uttaradit ครับมาเล่นเร็วมาแล้วครับบาโลเตลลี่โดนบังอยู่สองคน จะล็อกไปนี่ไม่ผ่านครับ ทุ่มเร็วมาให้กับลุสลานครับ จ่ายมาแถวสองเข้าขวาโอ้โหยังซัดไม่ได้ครับคริสต์มาสขึ้นกลับมาที่ลุสลานซัดด้วยขวาตรงนี้ก็ข้ามคานออกไปครับโอ้โห คือไปดึงหลอกจังหวะหนึ่งในผู้เล่นของ เขลางเนี่ยก็ลงไปรับกันหมดครับ ทำให้เหลี่ยมที่จะยิงไกลหรือเหลี่ยมที่จะเจาะเนี่ยโอ้โหมันแน่นไปหมดครับ ยกออกมาตรงนี้หมวงหนุนก็มาอีกครั้งหนึ่งครับ ไกรสอน โอ้จะไปไม่ได้ครับโดนเคลียร์ทิ้งออกมายังเก็บได้ครับกุลวัฒน์ให้เข้ากลางมา ลุซานทำชิงกับทศพรครับให้อืมไกรสอน เปลี่ยนออกมาทางขวาครับ ภูริวัฒน์ เข้าขวาแล้วลองตวัดยิงมาเข้ามือของณัฐพลครับ บอลมันทิศทางน้ำหนักเนี่ยมันไม่ได้แรงเท่าไหร่ครับเอาทิศทางไปตรงตัวของ ทศพลด้วยครับ เล่นสั้นๆครับให้กับเชียนนท์ ปล่อยต่อมาที่ณัฐพลครับ วางยาวขึ้นมากุลวัฒน์มงได้ครับ โอ้จังหวะสองเป็นเคล่างกุลวัฒน์อ่านตรงนี้ได้ดีครับ จ่ายมาให้กับลุซานครับ พาบอลขึ้นมามีทางซ้ายว่างลุซาน จ่ายให้ มาที่คริสต์มาสครับเปิดเข้ามาจึงโดนโขกทิ้งออกไปครับ แล้วเกม transition ของเคล่างเกี่ยวไม่ติดครับ ยังมาได้ วีรพัฒน์อย่างคลองบอลอยู่พากระชากออกทางขวา ล็อกดึงจังหวะรอเพื่อนครับเล่นกับเมทัศน์ครับ ไปไม่ได้ต้องย้อนกลับมาก่อนนะชยานนท์ ย้อนกลับมาที่พรเทพ ออกมาทางขวาบอลโลเตลลี่ไปเข้าช้าใส่พรเทพครับฟรีคิกของ เขลางยูไนเต็ดครับ ต้องยอมรับว่าเขลางยูไนเต็ดวันนี้นี่โอ้โหมาดีจริงๆครับ รูปแบบการเล่นแผนของโค้ชอิสวะสิงห์ทองครับนี่เป็น อดีต มิดฟิลด์ไดนาโมทีมชาติไทยแล้วครับสำหรับโค้ชอิสวะครับ สมัยเล่นทีมชาติไทยเนี่ยโหตัวเล็กๆแต่ การคุมจังหวะเกมการเข้าบอลเนี่ยต้องบอกว่า ยอดเยี่ยมมากๆครับยิงไกลได้ดีอีกคนหนึ่งครับอิสวะสิงห์ทอง บอลยาวของอุตรดิตถ์ครับวีรพงษ์หลับขาวเปิดขึ้นมาปาโลเตอรี่จับบอลแรกไม่ดีเท่าไหร่แล้วทำให้ต้องมาเสียฟาวล์เลยครับ โอ้น่าจะเป็น ชยานนท์ครับ แบ็คขวา เป็นหมายเลขสิบสองครับ ทศพรครับ ที่มีอาการบาดเจ็บครับ ทศพรสายใจครับ นักเตะของ เขลางยูไนเต็ดครับ บอลยาวขึ้นมา มาทางฝั่งซ้ายครับบุญเกิด เอาเป็นหมายเลขสามครับ ชนะพงษ์เฟตาครับทำบอลหลุดออกไปเองครับเป็นบอลลูกตั้งเตะขึ้นมาของอุตรดิตถ์ครับ กุลวัฒน์เปิดเปิดบอลยาวขึ้นมา เอาอุ้ยบอลอีกเหลี่ยมเกือบจะเข้าเข้าทางภูริวัฒน์เหมือนกันครับ อืมมีพานุพันธ์มาช่วยตรงนี้ ไม่ได้แล้วครับแล้วดูเกมของ เขลางเนี่ยขึ้นมาแล้วครับเมทัศน์เปิดเข้ามาโดนโขกทิ้งออกไปครับไกรสอนเก็บบอลได้ อืมโดนดึงนิดนึง ยังครองบอลได้ครับ ให้ออกมาทางซ้ายที่คริสต์มาสครับ โอ้เกมลุก ตื้อๆไปเลยครับสำหรับอุตรดิตถ์ครับวันนี้ ทศพร ไทยเข้ากลางมาครับ สลัน ผู้เล่นหนึ่งคนของอุตรดิตถ์นี่ในแดนของ เขลางเนี่ยต้องเผชิญ หน้ากับผู้เล่นของเขลางสองสามคนเลยครับวิ่งบีบวิ่งเพชรกันเร็วมากครับ พานุพันธ์เปิดเข้ามาตรงนี้ได้ tap in โอ้โหแม่ โอ้โหจังหวะจะจบของภูริวัฒน์นี่ ก็ยิงไม่โดนบอลอีกครับอือหือ แล้วจังหวะเข้าช้าเนี่ยกลายเป็นไปฟาวใส่ทศเอ่อณัฐพลเลยครับ จังหวะชาเข้าช้ากลายเป็นกระแทกใส่ณัฐพลไปเลยครับผู้ตัดสินให้เป็นฟรีคิกครับ ก็ยัง ตามหลังศูนย์ประตูต่อสามครับ ดาบหักพิฆาตครับ ลุกขึ้นมาเล่นต่อไหวครับณัฐพล ปล่อยบอลยาวขึ้นมาครับมงกับไม้ครั้งครับทศพร ดีต่อมาบาโลเตลลี่เลี้ยงจี้เข้าไปเข้าสายแล้วลองซัดเลยบอลก็ไม่เข้ากรอบครับ โอ้โหก็พยายามหาจังหวะจบ เสียบอลไปแล้วครับ อานนท์ ผู้ตัดสินให้เป็นฟรีคิกของ เขลางครับ โอ้โหต้องบอก
สโมสรเขลางค์ยูไนเต็ดขอทำการเปลี่ยนตัว
ว่าฟอร์มอุตรดิตถ์
หมายเลข สามสิบสี่
คือช็อตไปดื้อๆเหมือนกันครับ ในสองเกมหลังเนี่ยยังไม่รวมเกมนี้นะครับ
ปวรเมืองคุณ เข้าแทนหมายเลขเก้าอานนท์ทองปัญญา
ตั้งแต่พลาดพ่ายให้กับเชียงใหม่ยูไนเต็ดไปศูนย์ประตูต่อสี่ในบ้านเนี่ย
และหมายเลขยี่สิบหก ณัฐวุฒิ อุ่นชา
ว่าบุกไปเสมอกับ
เข้าแทนหมายเลขหก ภานุพงษ์ชยาพิบูล
สิงห์เชียงรายซิตี้มาหนึ่งประตูหนึ่งครับ แล้วก็นัดล่าสุดเนี่ยตอนนี้นี่โหตามหลังเขลางยูไนเต็ดอยู่ศูนย์ประตูต่อสามครับ โอ้ช็อตไปดื้อๆเหมือนกันครับสำหรับเกม บุกของ ที พี เอฟ อุตรดิตถ์ครับ ทดเวลาการแข่งขันสี่นาทีครับ
ทดเวลาบาดเจ็บในครึ่งเวลาหลัง สี่ นาที
แล้วก็เขลังได้ฟรีคิก ระยะค่อนข้างไกลแล้วครับ วีรพัฒน์เนี่ยถอยนับเก้าแล้วครับน่าจะลองซัดเลยป่ะครับวีรพัฒน์มีกำไรซัดลูกนี้ก็เอ้ยบอล แม่ทำท่าจะรับแล้ว โอ้มีสปินนิดนึงครับตกพื้นแล้วมันทำท่าจะเข้าไปที่ปากประตูครับแต่วีรพงษ์หลาบขาวเนี่ยยังคว้าไว้ได้ครับ วางบอลทะแยงออกมาครับ กุลวัฒน์ให้มาที่พานุพันธ์ โอ้ล็อกหลอกสวยครับ ย้อนคืนกลับมาที่ ลุซาน ออกมา ทางขวาครับกุลวัฒน์แทงต่อมา ภูริวัฒน์ ย้อนคืนกลับมาที่พานุพันธ์เปิดด้วยขวาเข้ามาแถวสอง กุลวัฒน์ โอ้กลายเป็นบอลของ เขลางครับบุญเกิดครับวางทะแยงออกมาทางขวาโอ้โหมีตัวเติมขึ้นมาด้วยครับ วีรพัฒน์เลี้ยงจี้มีตัววิ่งอ้อมแล้ววีรพัฒน์แต่งเข้าในเข้าซ้ายไหลต่อมาเมทัศน์อือหือยัง จังหวะ ทัมมิ่งมันไม่ลงล็อกกันเท่าไหร่ครับย้อนหลังเพื่อนไปด้วยครับ แล้วผู้ตัดสินยังให้เป็นบอล เล่นต่อแล้วครับมีวีรพัฒน์เนี่ยนอนเจ็บอยู่ครับ กุลวัฒน์ แทงมาบาโลเตลลี่ครับพักแล้วเลี้ยงตัดเข้าในมาหล่นลุมสองโกลล้มไปผู้ตัดสินให้เป็นฟรีคิกของอุตรดิตถ์ครับ ต้องหวดทิ้งกันไปก่อนครับ ทศพรครับ ให้กุลวัฒน์ครับ ช่วงท้ายๆแล้วครับ ดูว่าจะได้ประตูปลอบใจสักหนึ่งประตูเปล่าโอ้จังหวะนี้แตะมาสวยครับเข้ามาในกรอบโทษซัดเลยก็โอ้ยตรงตาข่ายข้างครับอืม เหมือนจะมีฉลับหรือเปล่าครับ โอ้ไม่มีด้วยครับผู้ตัดสินให้เป็นลูกตั้งเตะขึ้นมาของเขลางครับ โอ้วันนี้นี่บอลมัน ไม่เข้าทางเลยครับ ต้องชมทางเขลางด้วยครับที่ ทำเกมกันมาดีด้วยครับ ที่ต้องชมคือโค้ชอิสวะสิงห์ทองครับ ทศพร เปิดมา บอลอยู่ที่บาโลเตลลี่ครับให้มาทางขวาภูริวัฒน์ครับ ย้อนกลับมาที่ทศพร จ่ายเข้ากลางมาไกรสอนครับ โอ้แทงมาตรงนี้โดนเคลียร์ทิ้งออกไปครับ บอลอยู่ที่ไกรสอน เปิดเข้ามา อืม ภูริวัฒน์พยายามจะเหินตัวไปหม่งลูกนี้นี่ไม่ถึง และผู้ตัดสินปนวิทย์หมดเวลาการแข่งขันไปเลยครับ ที พี เอฟ Uttaradit เอฟ ซี ครับพ่ายให้กับ เขลางค์ยูไนเต็ดไปศูนย์ประตูต่อสามครับ เป็นการพ่ายแพ้นัดที่สองครับในบ้านครับ ของ ที พี เอฟ อุตรดิตถ์ครับ ก็ให้กำลังใจกันต่อไปแล้วครับ
หมดเวลาการแข่งขัน
ก็ฝากขอบคุณทุกท่านด้วยครับที่ติดตามชมในวันนี้ครับวันนี้นี่
สกอร์ออกมาที่ ทีพีเอฟอุตรดิตถ์เอฟ ซีเปิดบ้านพ่ายให้กับเขลางค์
ผมต้องบอกว่า
ยูไนเต็ดไปด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อสามครับ
การถ่ายทอดสดนี่โอ้มีปัญหา มาอย่างต่อเนื่องเลยครับ ทั้ง Facebook Live ไม่ได้ครับ รวมไปถึงอะแดปเตอร์ที่ชาร์จไม่เข้าด้วยครับ วันนี้ต้องขออภัยทุกท่านด้วยครับ
สโมสรที พี เอฟอุตรดิตถ์
จะไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกครับแล้วก็ขอบคุณทุกท่านมากที่รับชมวันนี้ครับผิดพลาดประการใดขออภัยมาที่นี้ครับพบกันใหม่
เอฟซีขอขอบคุณสปอนเซอร์ น้ำแร่ธรรมชาติตราช้างบริษัทธนพัฒนาเวนเจอริ่งประเทศไทยจำกัด
โอกาสหน้าวันนี้ลาท่านไปก่อนครับสวัสดีครับ
ทีพีเอฟ เซฟาเจซี่ สนามฟุตบอลแยบยลอุตรดิตถ์ยูไนเต็ด บริษัททุเรียนในตำนานประเทศไทยจำกัด ปุ๋ยตราผึ้งขยัน ฟาร์มประเสริฐอุตรดิตถ์ ยาล่าอาหารสัตว์ เอส พี ไอ บ้านคอมพิวเตอร์ ไอ ที พี ที การ์เด้น ศูนย์การค้าศรีคงพาร์ค โรงแรม โอ ยู เอ็ม ฟิวเจอร์นัท พีออฟเซตอาร์ต เอส ตรีม จิมแอนด์ฟิตเนส
เออ
ห้างหุ้นส่วนจำกัด ชัยไพศาลทรัพย์ อ้อยทุเรียนอุตรดิตถ์ บริษัท